สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงมาชวนท่านผู้ชมกินข้าวนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะป้าแมงก็มี ปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำพริก แจ่วบองแมงดานะคะ ตาหลานทำนะคะ <laughs> ของหลานค่ะนะคะเรา ธรรมดา ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ เป็นสินค้าที่ทำในครัวเรือนขายตามละแวกหมู่บ้านค่ะ น้ำพริกแมงดานะคะ แล้วก็มี นี่เลยค่ะอะไรนะทานตะวันใช่ไหมคะ ต้นอ่อนของเมล็ดทานตะวันนะคะเนี่ยต้นอ่อนทานตะวัน ป้าแมงก็ชอบกินนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ข้าว แค่นี้ค่ะอาหารของป้าแมงวันนี้นะคะตอนกลางวันค่ะกินสายนิดหน่อยโอ้ยมีเพื่อนมากินสายนิดหน่อยเนื่องจากว่าป้าแมงลงไปเดินดูนานาปรังนะคะที่ หว่านข้าวไว้นะคะวันนี้เป็นวันที่สาม ก็ลงไปดูน้ำท่านะคะถ้าหากว่ายังเยอะอยู่ก็คงจะต้อง ทำต้องระบายนะคะระบายน้ำออกไป ถ้าสามวันแล้วน้ำยังไม่งวดแล้วก็ไม่แห้งนะคะจะทำให้ข้าวที่เราเมล็ดข้าวที่เราหว่าน จะเน่าได้นะคะป้าแมงก็เลยลงไปดู ก็ไปมากินข้าวกัน <laughs> พูดมาก <laughs> กินข้าวกัน ป้าแมงชอบกินค่ะ ต้นอ่อนทานตะวัน ซื้อปลาดุกย่างมาค่ะตัวหนึ่ง ตอนนี้ปลาในสระของป้าแมงเขาโตแล้วนะคะเอายาก เลยต้องตัดสินใจอีกบ่อหนึ่งที่ขุดใหม่นะคะ ก็จะเลี้ยงในกระชังค่ะ กินคนเดียว ก็อร่อยอะค่ะ <laughs> เวลาวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ บางวันตอนเย็นลูกเขาเลิกงานมาเขาก็มากินข้าวด้วยตอนเย็น อร่อยค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมป้าแมงขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ